สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมนำเหรียญของ อาจารย์เฮงไพรวัลย์นะครับ ก็เป็นอาจารย์ของหลวงปู่ศรีนะครับ ท่านเป็นฆราวาสนะครับ ท่านก็สำเร็จวิชานะครับ ของ เอ่อเขาเรียกวิชาของพระพรหมธาดาหรือว่า ยันจักรเพชรนะครับ ก็เป็นตำราของวัดประดู่ เก่าแก่ของจังหวัดอยุธยานะครับ แล้วก็ท่านเองก็เป็นอาจารย์ของหลวงปู่ศรีนะครับ นำมาให้เพื่อนๆชมกันนะครับ เหรียญนี้ทีแรกเนี่ยผมมานั่งจับดูเนี่ย ผมก็ไม่มั่นใจเพราะว่าเราเองเนี่ย ไม่เคยเห็นเหรียญของแท้ เพราะว่ามานั่งพิจารณาดูแล้วเนี่ยก็เนื้อเงินก็เก่าดีนะครับเพื่อนๆ ก็เคยศึกษาแต่ในตำรา พอมาดูด้านข้างเนี่ยครับด้านข้าง ที่ผมให้เพื่อนๆดูอยู่ตรงเนี้ย ก็เป็นข้างเลื่อยนะเพื่อนๆ ลักษณะก็เป็นข้างเลื่อย เดี๋ยวผมจะพยายามโฟกัสให้ดู เพื่อนๆดูด้านข้างนะครับ ก็เป็นข้างเลื่อย คือจริงๆเนี่ยเหรียญข้างเลื่อยจะเป็นลักษณะนี้ เหรียญพระพรหมธาดาที่ผมจับอยู่เนี่ยพรหมสีหน้าหน้าโล่เนื้อเงินเนี่ยนะครับ ก็มีจานเต็มสูบนะเพื่อนๆ จานทั้งหน้าและหลัง แต่ว่าเนื้อหาสาระนี่ต้องบอกนิดนึงเพื่อนๆว่าขาดความคมชัดนะครับ ดูที่ใบหน้าของพระพรหมนะครับเพื่อนๆ คือมันเก๊แน่นอน แต่อยากจะนำมาให้เพื่อนๆชมว่า เก๊สมัยก่อนเนี่ยลงทุนกันเยอะเพื่อนๆนะครับ ก็เหรียญรุ่นนี้ ถ้าศึกษาตามตำราเนี่ยออกประมาณปี สองสี่แปดสอง เพื่อนๆ แล้วก็เหรียญจะต้องเป็นลักษณะเหรียญหูเชื่อมนะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยจะเป็นข้างเลื่อยนะครับ ก็จะเป็นสองเหรียญประกบกันก็คือแผ่นแผ่นบนและแผ่นล่างนะครับ ก็คือแผ่นที่เป็นแผ่นพระพรหมนะครับ กับแผ่น ล่างก็จะยึดด้วยหมุดด้านหลังเพื่อนๆ ก็ทำให้ผมได้วิชาหรือว่าได้ความรู้ขึ้นมานะครับ เพราะตัวจริงเองเราก็ไม่มีวาสนาได้จับนะเพื่อนๆ นำมาให้เพื่อนๆชมกันดูเพื่อที่จะไปเจอ ก็ไปเรียนน้องๆอีกแล้วเพื่อนๆที่ไปเช่ามา จากกลุ่มจากพระบ้าน ในเพจในมาร์เก็ตเพจอะไรต่างๆ อย่าไปเสียเงินเช่านะครับเพื่อนๆ เพียงแต่ผมนำมาให้เพื่อนๆชมว่าสมัยก่อนเนี่ย เขาลงทุนกันเก๊นะครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นเนื้อเงินแท้มีความเก่า เพื่อนๆดูด้านหลังนะครับ มีการจานเต็มเลยนะครับ นี่ก็เป็นหมุดยึด นะครับ พระพรหมด้านหน้านะครับ ก็จะมีหมุดยึดสองตัว ตัวบนและตัวล่าง นะครับ พอมาพลิกดูขอบเหรียญเพื่อนๆ ก็เป็น ข้างเลื่อยนะครับ เพราะตามตำราเนี่ยก็เป็นข้างเลื่อยเหมือนกัน ทั้ง พระพรหมด้านหน้านี่ก็เป็นข้างเลื่อย เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะโฟกัสให้ดูนิดนึง เพื่อที่จะเห็น เพื่อนๆลองดูนะครับ นี่ก็เป็นข้างเลื่อยนะครับเพื่อนๆ ลองดูนะครับ เหรียญด้านบนก็เป็นข้างเลื่อย ข้างเลื่อย ก็นำมาประกบกัน แล้วก็ ยึดหมุดด้านหลัง โอ้โห สมัยก่อนนี่ยอมยอมรับเลยนะครับว่าการเก๊นี่มีการลงทุน เพื่อนๆลองดูนะครับ โฟกัสให้ดูจะเห็นยันเนี่ย มีการจานเต็มเหรียญเลยนะครับ ลองดูได้เลยเจอแบบนี้อย่าไปเช่าครับ ผมนั่งดูพระน้องๆที่เขาเช่ามาเนี่ย โอ้โหหมดไปเป็นหมื่นเพื่อนๆเห็นแล้วก็รู้สึกเหนื่อยใจเลย คือเราเข้าใจนะครับว่าคือเขาก็ หวังว่าจะได้หวังว่าจะฟุกตกควาย หรือพระหลุดเนี่ยมันยากเพื่อนๆ ที่มานั่งไลฟ์ขายตาม Facebook ต่างๆหรือใน Marketplace Marketplace ที่ประกาศขายนะครับ แต่ยอมรับนิดนึงว่าเออสมัยก่อนนี่ก็มีการลงทุนเก๊กันจริงๆนะครับนำมาให้เพื่อนๆชมกัน ดูนะครับเม็ดไข่ปลาต่างๆไม่มีความคมชัดเลยเพื่อนๆนะครับ ดูนะครับข้างเลื่อยก็เลื่อยกันจริงๆครับเพื่อนๆยอมรับเลยว่าสมัยก่อนนี้ลงทุนจริงๆเป็นลักษณะของการประกบสองชิ้นยึดได้หมดสองตัวด้านหลังนะครับ ด้านหน้าก็จะมีจานเต็มเลยนะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่นำมาให้เพื่อนๆชม อย่าได้เช่าเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเหรียญตามตำราของจริงนี่เนื้อเงินนี่เขาจะ เก่ากว่านี้เนื้อโลหะก็จะเก่ากว่านี้นี่ถ้าผมแกะออกมาผมเข้าใจว่าน่าจะผสมด้วยเหล็กแม่เหล็กน่าจะดูดติดนะครับ เพื่อนๆดูนะครับข้างด้วย นะครับ เขาเรียกเหรียญพระพรหมสี่หน้าออกประมาณปีสองสี่แปดสอง ถ้าเป็นเหรียญตามตำราที่ผมเคยเห็นเนี่ยส่วนมากก็จะมีหู นะครับศึกษาจากตำราเหรียญจริงยังไม่เคยพบไม่เคยเจอไม่เคยจับ เพียงแต่นำมาให้เพื่อนๆชมว่าเออสมัยก่อนเวลาเขาเก้เนี่ยเขาเก้ฝีมือกันจริงๆลงทุนเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ลงทุนกันมากจานทั่วเหรียญทั้งเหรียญเลยนะครับพื้นเหรียญเนี่ยซ้ายและขวาเนี่ยจานเต็มแล้วก็เป็นเหรียญหน้าโล่ใหญ่ เหรียญโล่แบบนี้ก็จะมีการจัดสร้างอยู่ สองคนนะครับเท่าที่เคยศึกษามาก็มีอาจารย์เฮงไพรวัลย์และหลวงปู่ศรี นะครับ ก็ด้านหลังเพื่อนๆดูจะมีมุดหมุดยึดสองตัวบนล่างนะครับ จานเต็มเป็นเหรียญโล่ใหญ่นะครับ อย่าไปเสียเงินเลยครับเพื่อนๆหายากครับ เหรียญแบบนี้หลักแสนหลักล้านสวยๆนะครับแต่ว่าเหรียญนี้จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ไม่เคยเห็นอยู่ในสารบบเลยนะครับเพราะเป็นเหรียญอาจารย์เฮงก็ไม่เคยเห็น ในตำรานะครับ ปกติถ้าของอาจารย์เฮงนี่ก็จะต้องมีหูเป็นหูเชื่อมนะครับ ส่วนหลวงปู่ศรีนี่ก็ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆ ก็นำมาให้เพื่อนๆชมกัน อย่าได้เช่า หวังว่าจะฟุกหรือว่าตกควาย หรือว่า จะได้พระบงพระบ้านเด็ดขาดนะเพื่อนๆปัจจุบันนี้ยากครับเพื่อนๆนะครับเงินเราแท้ไปเช่ามาอย่างนี้ก็เปลืองตังค์อย่างน้องๆเนี่ยเช่ามาเนี่ยเพื่อนๆดูฮะเต็มไปหมดบนโต๊ะ ผมไม่รู้จะพูดยังไง เขาก็หวังว่าจะได้มานั่งเช็คดูเนี่ยโอ้โหไอ้แท้ก็ไม่มีราคาไอ้เก๊นี่พระหลักทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆหลายหมื่นบาทนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตามครับเพื่อนๆขอบคุณครับ